ธนาคารออมสินจัดงาน GSB Saving Forum สองพันยี่สิบห้า ในวาระวันออมแห่งชาติ จัดงานภายใต้แนวคิด เอ ไอ and ออม ออมยุคใหม่ สร้างสังคมไทยให้ยั่งยืน จุดประกายการออมในยุคดิจิทัล ให้คนไทยรู้จักการวางแผนทางการเงินให้เท่าทันยุคสมัย และภายในงานยังมีเวทีเสวนาพิเศษ โดยได้รับเกียรติจาก คุณป๋อมแปม นิติ ชัยชิตาธร และคุณตั๊กมยุราเสวตศิลา รวมถึงคุณหนุ่ยพงสุขหิรัญพฤกษ์ และคุณธนัทพร นิชิยามา ซึ่งเป็นคนรุ่นใหม่ เจนซีที่มาแลกเปลี่ยน ความคิดในเสวนานี้ ซึ่งทั้งสามท่านมาร่วมแลกเปลี่ยนแนวคิดเมื่อเทคโนโลยีกำลังเปลี่ยนโลกเปลี่ยน การออมนั้นก็ต้องเปลี่ยนให้สอดคล้องกับวิถีชีวิตยุคดิจิทัลที่ใช้ เอ ไอ เป็นแรงขับเคลื่อนสู่อนาคตทางการเงินที่มั่นคงและยั่งยืน